สวัสดีเพื่อนๆ Facebook ทุกคนนะครับ สวัสดีชาว creator นะครับที่คิดไม่ออกว่าวันนี้เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรดี เราจะทำคลิปสั้นเกี่ยวกับอะไรดีนะครับ มาฟังทางนี้นะครับ ผมมีอะไรจะบอกนะครับอ่าธูปหอมนะครับอ่าน้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลราคา สองร้อย บาทนะครับ เราจะซื้อไปไหว้พระนะครับอ่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะซื้อไปบริจาคตามวัดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นั้นก็เทศกาลเข้าพรรษาแล้วนะครับเราอยากจะทำบุญนะครับเราก็ซื้อธูปนะครับไปถวายที่วัดนะครับ เราก็ซื้อไปบริจาคตามวัดนะครับ สถานที่ต่างๆ ก็เป็นการสร้างบุญอีกนะครับอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อธูปนี้นะครับเป็นธูปหอมนะครับ ราคา สองร้อย บาท น้ำหนักนะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ ใครที่สนใจนะครับจะอุดหนุนนะครับ พ่อค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ inbox มาได้เลยนะครับที่ J High Tech นะครับหรือ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด นะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับธูปหอมหอมมากเลยนะครับอ่าธูปนี้นั้นมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ควันน้อยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับเขาเรียกว่ากลิ่น Color Red นะครับอ่าซึ่งอยู่ที่บ้านใช้ธูปยี่ห้อนี้นะครับ มีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับอ่าอุดหนุนพ่อค้าได้เลยนะครับ